สวัสดีค่ะอลิซเล่นเกมค่ะอลิซจะมาเล่นเกมโกโกวา
อะไรใช่ไหมคะ
Oh my gosh
เกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะ
ต้องเสียเพื่อนน้อย
โอ้ bye bye ใส่กล่องให้เรียบร้อย
ใส่กล่องให้ผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อย ให้
ใช่
แล้ว
เราพับกับกล่อง
ผู้เชี่ยวชาญค่ะหนูใส่แล้วค่ะ
ค่ะอุ๊ยนี่หัวหน้าใหญ่ ประกาศอะไรคะมีโทรโข่งด้วย ฟังทุกคนฟัง เราจะประกาศอะไรเอ่ย
พวกเธอต้องเล่นเกมให้ชนะ
โอเค
5 ด่าน
5 ด่านโอเค
ถ้าเธอชนะฉันจะให้ตังไปเยอะเลย
โอเคเลย
พร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วกับด่านต่อไปจัดมาได้เลย
โอเครอแป๊บหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญขอดูกล้วยก่อน <laughs> กล้วยอยู่ข้างหน้า ผู้เชี่ยวชาญ
ห้องเราไปเลย ห้องยังไม่เปิดอีก3 วินาที เฮ้ยนายมาทำอะไรที่นี่ท่านผู้คุม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เธอพูดเธอฉันจะไปตีหัวนาย
ว้าย อย่ามาตีหัวฉันเลยฉันขอร้อง
แป๊บนึงเราต้องยืนรอเส้นหลัง
เส้นเหลือง เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าโอ้ทำไมไกลจังอะ และไอ้ตุ่มๆนี่คืออะไรคะเนี่ยมันกับระเบิดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เราอยู่มุมนี้ก่อนแล้วกัน อยู่มุมสุดเลยอย่าไม่ให้เพื่อนมากวน ไป
สีเขียวค่ะสีแดง
โอ้
สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว
เฮ้โก้
สีแดง สีเขียว
โอเค
สีแดง
เพื่อนวิ่งเร็ว
สีแดง สีแดง สีเขียว
ห้อง
สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง สี เขียว สีแดง สีเขียว
เฮ้ยถึงแล้ว
ค่ะครั้งที่แล้วเราแพ้ตลอดเลยใช่ไหม
เฮ้ยเว้ยเพื่อนจะมาชนแล้วทำไมอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาโอ้ยสไลเดอร์มันสไลเดอร์
ค่ะ
โอ้ยการผลักกันได้มันเกิดการผลักกันนั่นไง เสื้อเหลืองอีกแล้วอลิส เสื้อเหลืองชอบผลักคนอื่นออกไปข้างนอก
ถ้าเราไม่ต้องไปเล่นเกมอีกเลยเหรอ
เออ เราอยู่ตรงนี้ก่อนเรารอก่อน
ถ้าเขาหันมาแบบนี้เขาก็จะไม่ยิงเราหรอ
ใช่เพื่อนนี่กระโดดขึ้นมาเย้ ผ่านแล้วค่ะเหลือด่านสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะ finish เกมในวันนี้แล้ว โอ้เงินเราพันเป็น 6,000 ล้านแล้วเลย
ใช่เราเป็นพวกแรก
เยอะมากๆเลย ถ้าเราได้ก้อนนี้ไปเนี่ยเราจะรวยมหาศาลเลยนะคะ
เราจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวเลยใช่ไหม ว้าว Won the game the last game แล้ว เกมสุดท้ายโอ้โหเงินเรามหาศาลมาก ไปพร้อม
เมื่อกี้เรากินยาใช่ไหม
ใช่มันมีกินยาหนึ่งขวดแล้ววิ่งปู๊ดเลยอ่ะ
เมื่อกี้เพื่อกินยา
ใช่เราไม่รู้ว่ามียาให้กินด้วยไง เรากดแล้วก็ดื่มยาเนี่ย วิ่งเร็วมาก
ข้าวงงเหรอ
ก็งงเลยวิ่งเร็ววิ่งมีเบรกเกือบไม่ทันด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม ไฟแดงก็แต่เราถลายเลยโอ้โห เงินตุย
เฮ็ดตุยหลังคนนะ
หลายคนเลย
เมื่อกี้เราช่วยฝังศพพนักงานใช่ไหม
ใช่ช่วยเป็นหนึ่งคน เอาละต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะด่านสุดท้าย
ไม่มีใครช่วยหรอ
<laughs>
แง่ไม่มีใครช่วยหรอ
ด่านสุดท้ายแล้วนะ
ทำไมเพื่อนเขากระโดดสูงจัง
นั่นน่ะสิ
เพื่อนใช้อะไรทำเนี่ยเส้นเนี้ย เห็นไหมเส้นเนี้ย
เพื่อนกระโดด
ไปกดอะไรมา
นั่นสิโดบยาอะไรมาหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยกินแล้ววิ่งเร็วปุ๊บวิอะไรคะ
นี่เพื่อนกดอันนี้เยอะ
โอ้เพื่อนจะบ่นใช่มิงเกิลมิงเกิลนี่เป็นของซีซั่น2แล้วเนี่ย
ถ้าเดินนะเดี๋ยวหนูบอก
โอเคหนูกระโดดนี่
หนูไม่ชอบกระโดด
นี่ ไปไหนอะเพื่อน เกมจะเริ่มในอีก10 วินาที ให้ทุกคน
ห้ามเพื่อนอยู่ในวัดได้ยังไง
เพื่อนชอบไปกระโดดนั้นระวังเถอะพวกนายจะวิ่งไปที่ประตูไม่ทัน เราเตือนนายแล้วนะเพราะเราเคยเล่นเกมนี้มา
ถ้าเดี๋ยวหนูจะเป็นคนบอกได้ไหม
ได้
ทุกคนต้องไปเข้า ให้มันเหมือนเท่ากันฉันจะคอยบอกเลขไว้ให้ ถ้าคนเข้าน้อยเข้าเกินฉันจะไม่ให้ตั้งกับคะแนน
โอเครับทราบ
คือฉันจะคอย
เนาะหากลุ่ม นี่สองคนนี้น่าจะคุยง่ายเฮ้ยเธอเราไปด้วยนะถ้าสามคนนี้เราไปห้องเดียวกันนะห้องนี้นะสีแดงนะโอเคไหม ได้ไหม ได้ไหมเฮ้ยมา 4 คนเหรอ
พอ
ถ้าเลข4นี่ก็ไปเลยนะพุ่งเลยนะ เลยนะ อุ้ยหมุนแล้วเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว หมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวขอฉันพักงานก่อนนะฉันง่วง
รอ
<laughs>
ทำไมเธอง่วงแล้วว่า
โอเคฉันจะคอย
อยู่แล้วได้ไง13โอ้โห เยอะเลยอะ ยังไงอะห้องเยอะๆ ห้องนู้นแล้วกันโอ้โหไปเยอะมาก เปิดประตูออกไม่รู้กี่คนวันนี้ โอ้โห20นะ นี่มันเกิน14 13โอเค13 12 แล้วในนี้13หรือกี่คนเนี่ย
11 อ่ะ
<laughs> นายเข้ามากันกี่คนเนี่ย มันเกิน13หรือเปล่า นายนับกันแล้วหรือยัง รอดไหม0แล้ว เฮ้ยรอด โอ้โหโอ้โหนี่ผู้เล่นที่เสียชีวิตแดง นี่เพื่อนตุย
เอาช่วยฝันดีกว่า
เพื่อนตุยหลายคนนู่นตุยอยู่บนนู้น
ถ้าเรากด E ดีกว่า
กดไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้ดูอ๋อนี่กดฝังนาย อ๋อมันหมุนอยู่ หมุนมันหมุน หมุนมันหมุน ประกาศยัง ต้องมาดูเราเหลือกันกี่คนเองเนี่ย รวมตัวกันอย่างเลย ลิงกะลิงกะลิงลิงกะลา ลิงกะลิงกะลิง เฮ้ยเธอทำไมยกขาข้างเดียวแล้ว ขาขาดหรือเปล่าตู้หนีบเหรอคะ ทำไมขา อยู่แล้วไฟ ไปเร็วไฟ 5 คน ตามมาเร็วห้องไหนห้องไหนห้องนู้นห้องนู้น มาเร็วมาเร็วเร็ว ห้องนู้น3เร็ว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 5แล้วนี่มัน2เองอ่ะ เฮ้ย
ถ้าฝันก่อนมีคนตายอ่ะ
เอ้า มากันแค่3เองอ่ะสบายแล้วเราไม่น่าจะรอด เข้าผิดห้องเงเง่เง่เง่ เง่เง่เง่ เง่เง่เง่เออไม่ครบคนจ้ะ เตียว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  กลับมาห้องใหม่ไปได้เกมใหม่กันเถิด เกมนั้นยากมากๆเลยครับเพื่อนๆ คนไม่ครบ
เออได้ยนต์ไงอ่ะ
เราก็รออีกเกมนึงค่ะเพื่อให้ชนะในวันนี้เล่น5 คน
ด้วย กล้วย
เป็นกล้วยอะ banana นี่นาย number อะไร
ฉันไม่รู้เลย
หรอไม่เห็นติดป้าย number เลยอะในปลอมตัวมาเหมือนคนนี้หรือเปล่าโอ้โหดูเต้นแดน แหมเจ้าหน้าที่ช่างอารมณ์ดีจังล่ะพวกนายเนี่ยเป็นคนที่สังหารพวกเรา
พวกนาย เดี๋ยวหนูจะเป็นคนคุยนะ พวก หนูจะเป็นตัวบอส
บอสนี่ได้
พวกนายเล่นทำไม
โอ้โห เป็นทำไมกันอุ้ย <laughs> ล้มเลย
<laughs>
โอ้เป็นไงล่ะเต้นมากนู่นสนุกหัวล้มไปเลย
เอาไป
เอ้าเฮ้ยนาย กลับไปที่เดียวนี้เอ้ยเอาไปเก็บไหน แบกกองไปแล้วนะ ทำไมเจ้าหน้าที่มีรหัส number ล่ะ
ทำไมเจ้านั้น
เจ้าหน้าที่ต้องไม่มีรหัส number สิ
เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย
เอ้า
มาผลักแล้วทำไม
จะผลักทำไมเนี่ย
อ๋อรู้แล้วเขาเป็นนักขโมย
โอ้ เหรอคนนี้เหรอ
ใช่หนูเคยดูเรื่องแล้ว
อย่างเงี้ย
มานาน
มานานเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ด่านนี้ด่านจะได้ด่านอะไรนะเพื่อนจะหมดเล่นด่านอะไรกัน
เขายกไปเก็บเหรอ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ยังไง
เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
ไปยังไง โอ้กระโดดสูงมากเลยตอนนี้
เฮ้ยมีคนเขาเอาไปเก็บด้วยอ่ะเอาละแป๊บนึงหนูอยากดูเจ้าหน้าที่เขาเอาไปเก็บ
นอนเสื้อเหลืองนะ คนที่ชอบผลักเพื่อนนะ เดี๋ยวกระโดด เดี๋ยวพ่อกระโดดให้นะ ไปทางนี้เลย เชียงเลยเชียงเลยเชียงเลย โอ้ โหไปทางไหน เจอแล้วเหรอ ไหล วาย เบรกเบรกเบรก เบรกก่อน โอเค ถึงแล้วไปไหนน้องช้อนน้องช้อนขึ้นบันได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  ขึ้นบันไดโอ้ โอ้เดี๋ยว ขึ้นบันไดก่อน อ๋อต้องไปตามทางนี้เหรอขึ้นไปอีก ขึ้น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 โอ้ ไม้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 ไปยังไง โอ้วิ่งไปเลยเหรอ วิ่งไป วิ่งไปเลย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  วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเลยโอ้โห ตายเอาขึ้นทางนี้ เข้าประตูประตูประตู เย่ ว้าวผ่านแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ เย่ congratulation
โอ้ my god
เงินมากมายเลยเพื่อนๆโอเค
เราจะรวยแล้วเนี่ย
จบแล้วก็ขอตัวกันไปก่อนนะคะ
เย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดการกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเคคลิปหน้า
อันนี้ด่านยากมาก ด่านยากมากเลยค่ะทุกคน